สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเพนก็จะมารีวิวกระเป๋ากันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะว่ารุ่นอะไร นี่เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น Louis vuitton palm springs mini backpack นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในกันเลยนะคะ ก็หน้าตาเขาจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าเขาให้อะไรมาบ้าง เขาก็จะให้ถุงกระดาษมานะคะ ก็คืออันนี้ แล้วก็กล่องแม่เหล็กนะคะ การ์ดอวยพร แล้วก็เขาจะให้ริบบิ้นมาด้วย แล้วก็มี care book นะคะ care card แล้วก็อันนี้นะคะเขาจะให้ใบเสร็จมาข้างในเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ถุงผ้านี้ โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูข้างในตัวกระเป๋ากันเลยนะคะ ตรงกระเป๋านะคะ ก็จะมีเป็นซิปตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋าข้างหน้านะคะ เขาจะเขียนเป็น tag อันนี้เป็น tag Louis Vuitton นะคะ เขาจะให้ tag มาด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้ซิปก็จะเขียนว่า LV นะคะ แต่ว่าตรงข้างหน้ากระเป๋าตรงนี้นะคะ มันก็จะแคบสักหน่อยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็ตอนแรกก็งงเหมือนกันนะคะ ว่าเขาให้มาทำไมอะไรอย่างนี้ แต่ว่าแล้วแต่เพื่อนๆนะคะ จะใส่เป็นกุญแจหรือว่าจะใส่เป็นที่คล้องอะไรก็ได้นะคะ ใส่ได้ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็คือ D-ring นะคะ จะมี4ห่วง เขาจะให้สายมา2สายนะคะ มาใส่ ก็คือจะเป็น2สายแบบนี้นะคะ ให้ดูเป็นอย่างนี้ค่ะ มีหัวมีที่เกี่ยวอย่างนี้นะคะ แล้วก็ที่เกี่ยวนะคะ เขาจะเขียนเป็น LV ไว้เหมือนกันทั้ง2ฝั่ง2สายอย่างนี้เลยนะคะ ก็ขอบอกไว้เลยนะคะ ว่าอันนี้นะคะ เป็นรุ่น 2020 นะคะ เปลี่ยนซิป เขาจะเปลี่ยนซิปมาแล้ว เพราะว่าอันเก่านะคะ เขาไม่ได้เปลี่ยนซิป ส่วนอันเก่านะคะ แคนวาสมันจะแตกร้าวนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้นะคะ มันจะเข้าไปอย่างนี้นะคะ ส่วนใบใหม่นะคะ แบบนี้เขาก็จะไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าจะตัดปัญหาออกไปได้เยอะเลยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ จะมาใส่ให้เพื่อนๆดูค่ะ นี่นะคะ ก็คือดูความกว้างด้วยนะคะ ความกว้างจะเป็น 6.5 ส่วนความสูงจะเป็น 8 นิ้ว แล้วก็ความหนานะคะ จะเป็น 3.5 นิ้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่ได้ 3 แบบนะคะ ก็จะเป็น backpack cross body แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็นแบบถือแบบนี้อะค่ะ แต่แล้วแต่คนชอบนะคะว่าจะชอบใส่แบบไหน นี่นะคะ ถ้าเป็นสายแบบนี้เราก็จะใส่สะพายได้แบบนี้ นี่ โอเคค่ะ แล้วก็ ถ้าจะใส่แบบ backpack นะคะ ก็ จะใช้เป็นสองสาย ก็คือใส่ข้างล่างแทน สองสายแบบนี้ เอาค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น backpack นะคะสะพายข้างหลัง เอาแบบนี้ แล้วก็ปรับสายได้ตามความถนัดความแล้วแต่ชอบเลยนะคะ โอเคค่ะ หูมันตรงนี้นะคะ จะเป็นหนังนะคะ โอเคค่ะ ข้างในเขาจะเขียนว่าเขาจะมี tag เขียนว่า Louis Vuitton ฟรานซ์นะคะ ของเพนก็คือจะเป็นมาจากฝรั่งเศส แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีหลายประเทศนะคะ ด้านในนะคะ จะเป็นผ้าสีดำมีช่องหนึ่งช่อง นะคะ มีช่องหนึ่งช่องแบบนี้ แล้วก็จะมีป้ายแท็กให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็ แล้วแต่ถนัดเลยนะคะ ว่าจะสะพายแบบไหน ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นหนัง ถือแบบนี้ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ว่าชอบสะพายแบบไหน แต่ส่วนตัวเพนจะชอบสะพายแบบ backpack นะคะ ไปข้างหลัง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะถอดอุปกรณ์นะคะ เราจะมาดูความจุนะคะ ส่วนกระเป๋าใบนี้นะคะ จะใส่ความจุได้มากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มีที่เหลือเยอะมาก เดี๋ยวเพนจะลองใส่ของให้เพื่อนๆดูนะคะ ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ แบบอยากใส่อะไร ขอเอากล่องลงก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นใบยาวนะคะ เพนรู้สึกว่าใบยาวนี้น่าจะใส่ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราใส่ใบเล็กแทน นี่ค่ะ ใส่ใบเล็ก ใส่ power bank โทรศัพท์นะคะ ก็ใส่ได้ ใส่พวกของที่จำเป็นนะคะ AirPods ทิชชู่ ใส่ลงไปเลย แมส แล้วก็แอลกอฮอล์ค่ะ ถ้าเราจัดกระเป๋าดีๆนะคะ ก็จะใส่ที่จุได้เพนว่าพอสมควรเลยค่ะ ลิปสติกนะคะ แล้วก็ยาดม ทิชชู่ค่ะ แล้วก็ ถุงผ้านะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ความจุได้ เพนว่ากำลังดี นี่ขนาดเพนใส่ของไปเยอะแล้วนะคะ ก็ยังเหลือที่ว่างของกระเป๋าอีกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ จะขอถอดสายก่อนนะคะ นี่ค่ะ ถือได้หลายแบบแบบนี้ก็ถือได้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆดูดีๆนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีแท็กให้ด้วยค่ะ ก็อันนี้นะคะเป็น MCM mini นะคะ ซึ่งมันก็จะมีความหมายคล้ายๆกัน MCM X mini นะคะ รุ่นนี้ เพนรู้สึกว่ามันคล้ายๆกันนะคะสองอันนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เรื่อง MCM mini นะคะ ก็ไปดูในคลิปอันเก่าของเพนนะคะ เพนเคยทำไปแล้วค่ะ เนี่ยลองดูนะคะ มันเพนรู้สึกว่ามันคล้ายกันมากเลย ข้างหลังก็คล้ายๆกันนะคะ เหมือนกัน โอเคค่ะ ก็วันนี้จบไปแล้วนะคะ กับน้องคนนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ